โครงการวิจัยของเราโครงการนี้มีระยะเวลา 1 ปีครับ เราเริ่มต้นจากการคัดกรองแล้วก็คัดเลือกพื้นที่ที่เหมาะสม กับการที่จะเป็นต้นแบบในการที่เราจะทดสอบวิธีการใหม่ๆ ในการทำให้ SME ภาคท่องเที่ยวในหลากหลายสาขา เช่นที่พักชุมชนท่องเที่ยว ฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะครับขนส่ง สามารถทำแผนที่เรียกว่า Climate Action Plan แล้วก็แผนมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ที่เราเรียกว่า Net Zero Pathway ใน 1 ปีที่ผ่านมาได้มีพื้นที่ทำงานร่วมกับเราทั้งหมดด้วยกัน 7 พื้นที่ด้วยกัน กระจายไปในจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย กรุงเทพมหานคร ราชบุรี แล้วก็จังหวัดกระบี่ครับ
ที่มีเป้าที่อยากจะทำที่พัก Harmony at ห้วยลานของเราเนี่ยให้เป็น ที่พักที่มีการ ปลดปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์เลยในเจตนารมณ์ของเราอะนะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ Harmony at ห้วยลานทำก็คือในเรื่องของขยะทุกอย่างของเราเนี่ยแทบจะไม่มีการนำขยะไปสู่ บ่อฝังกลบเลยนะคะ เราจะมีการจัดแยกขยะเป็น 20 ชนิด บางอย่างเรา control ไม่ได้แล้วมันมากับเรา เราก็มีการคัดแยกล้างอย่างดี แล้วก็มีการจัดเก็บอย่างดี แล้วก็ส่งไป station ต่อไป
โดยพื้นที่ของห้อมลมจอยเนาะมันอยู่ท่ามกลางหุบเขา แล้วก็มีน้ำตก ไหลลงมามีอ่างเก็บน้ำ มีนาแบบขั้นบันไดนะเป็นธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อยู่ เราอยากจะมีชีวิตอยู่กับธรรมชาติเราอยากจะใช้ชีวิตที่ปลอดจากมลพิษ แล้วก็มีอาหารออร์แกนิก กิน ปลอดภัยนะ แล้วก็อากาศที่ดี มันไม่ต้องไปอาศัยพวกแอร์พวกพัดลม จาก electric จากไฟฟ้าเข้ามา เพื่อเป็นองค์ประกอบในบ้านสวนนะ แล้วก็พอได้ยินคำว่ามีการท่องเที่ยวแบบ low carbon ก็เลยสนใจเราอยากจะรู้ ว่าคำว่า low carbon เนี่ยอะไรมันก่อให้เกิดคาร์บอนอะไรที่มันช่วยซับคาร์บอนก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าร่วม
สำหรับพัฒนาการที่เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กที่เราทำงานด้วยในปีนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาสามารถเชื่อมโยงเป้าหมายในการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนของเขาเข้ากับเครื่องมือ หรือว่ากลไกการจัดการก๊าซเรือนกระจกได้อย่างน่าสนใจนะซึ่งตอนนี้เราพบว่าผู้ประกอบการรายเล็กๆเนี่ยมีศักยภาพที่สามารถจัดเก็บข้อมูลนะครับในองค์กรธุรกิจของตัวเองได้ เรียนรู้เรื่องของการต่อยอดในการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ทั้งในแง่ของการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมถึงกับวิธีการในการดูดกลับ หรือว่าการกักเก็บก๊าซเรือนกระจกในขอบเขตของธุรกิจของตนเองนะซึ่งเราก็ได้มีการนำมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันรวมถึงมาเรียนรู้กับองค์กรที่มีการดำเนินการเรื่องนี้เป็นแนวหน้าของประเทศนะครับ อย่างอุทยานหลวงราชพฤกษ์ด้วยนะครับ
เรื่องนี้แต่ก่อนเป็นเรื่องที่ SME ภาคท่องเที่ยวเข้าถึงได้ยากมาก เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูง ทั้ง2ประการคือกำแพงที่ทำให้ ผู้ประกอบการท่องเที่ยวขนาดเล็กไม่สามารถ เข้าร่วมในกิจกรรมที่จะช่วยเหลือโลกแบบนี้ได้ งานวิจัยของเราจึงออกแบบเครื่องมือใหม่ๆขึ้นมานะครับ ทั้งหลักสูตรใหม่ ทั้งวิธีการเรียนรู้ใหม่ วิธีการจัดทำรายงานแบบใหม่ๆที่ง่ายและเหมาะสมกับขนาดธุรกิจของเขา แล้วก็เป็นต้นแบบเป็นวิทยากรไปเป็นพี่เลี้ยงทำให้ความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในเชิงว่าผู้ประกอบการรายเล็กจะสามารถทำเรื่อง Net Zero Tourism ได้เนี่ยเป็นไปได้จริงครับ
แต่เราก็จะเพิ่มให้เข้มข้นมากขึ้นใช่ไหมสื่อสารให้มากขึ้นให้กับชุมชนได้รับรู้ว่าท่องเที่ยวแบบ low carbon เนี่ยมันสำคัญยังไงส่งผลดียังไงหรือถ้าเราไม่ทำมันจะส่งผลเสียยังไงถ้าเราทำได้ที่ตัวเราก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายไปกับคนใกล้เคียงค่อยๆซึมซับ ให้ความรู้ทำให้เขาเห็น
คือเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ต่อยอดไปเรื่อยๆ และเราก็จะ เรียนรู้เพิ่มเติม อบรมเพิ่มเติม สิ่งเหล่านี้นำสู่การขยายผลให้เขาไปทำต่อกับชุมชนของเขา กับที่บ้านของเขา และกับโลกของเขา คือเราอยากจะเป็นผู้แบ่งปัน แล้วก็ทำให้สิ่งนี้มันขยายผลจากจุดเล็กๆ ขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ กลายเป็นวงใหญ่ของโลก
จากการทำงานเนี่ยนะครับ เราก็เห็นศักยภาพแล้วก็โอกาสของธุรกิจขนาดเล็กนะฮะที่จะก้าวไปสู่เส้นทางในการจัดการก๊าซเรือนกระจกอย่างสมดุลเนาะหรือว่า Net Zero Pathway ได้ชัดขึ้น
ถ้าทำได้ภาคท่องเที่ยวก็จะมีส่วนสำคัญในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเป็นรูปธรรม คือทำแล้ววัดผลได้ ตรวจสอบได้ แล้วก็รู้ด้วยว่าเอ๊ะเรายังห่างจากเป้าหมายเท่าไหร่ ซึ่งตรงเนี้ยงานวิจัยของเราจะปลดล็อกตรงนี้ออกมาให้ได้ครับ